ทำให้เขาคิดว่าเราคือที่หนึ่งในชีวิต โดยหาคนมาแทนที่ไม่ได้อีกแล้ว คนจะไม่หมดรัก จะไม่ไปจากคุณ จะยื้อคุณเอาไว้ จะดึงคุณเอาไว้ สาเหตุมันเป็นเพราะว่าคุณทำให้เขาคิดว่าเราคือที่หนึ่งในชีวิตที่ไม่สามารถหาใครมาแทนที่ได้อีกแล้ว เหมือนกับหลายๆคนวันนี้ที่ยังอยากได้แฟนเก่ากลับมา เพราะรู้สึกว่าไม่มีใครแทนที่แฟนเก่าของฉันได้อีกแล้ว แม้ว่ามีคนดีๆเข้ามาจีบ หลายคนก็ไม่เอานะครับ จะเอาแต่คนนี้คนเดียว สาเหตุมันเป็นเพราะแฟนเก่าทำให้คุณคิดว่าเขาคือที่หนึ่งในชีวิต แล้วอะไรล่ะ ถึงทำให้เขาคิดว่าเราคือที่หนึ่ง จำไว้นะครับ ถ้าคุณเป็นที่หนึ่งในใจของคนไม่ได้ คนจะไม่เลือก ต้องแชร์เก็บไว้เลย แล้วครูคมเวลาสอนลูกศิษย์นะ ครูคมสอนต้องขาด ไม่ใช่สอนให้พยายามไปง้อไปตื้อต่างๆไม่ใช่ มันเริ่มตั้งแต่ mindset เลย ถ้าคุณเป็นที่หนึ่งในใจของเขาไม่ได้ เขาจะไม่เลือก จิตวิทยาการขายเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าขายของขายสินค้าขายอะไรก็ตามแต่ ถ้าคุณเป็นที่หนึ่งในใจของลูกค้าไม่ได้ เขาไม่ซื้อ ถูกขนาดไหน จัดโปรขนาดไหน แถมขนาดไหน ไม่ซื้อครับ ถ้าคุณเป็นที่หนึ่งในใจของคนไม่ได้ เพราะงั้นเนี่ย การที่เราจะเป็นที่หนึ่งในใจของคนได้มันมาจากอะไรครับ การพูด การที่จำไว้นะ คุณจะเป็นที่หนึ่งในใจของคนได้ คือการพูดสั่งสมอง คนมักจะเข้าใจว่าการที่เราจะเป็นที่หนึ่งในใจของใครได้นั้น ต้องพิสูจน์ด้วยการกระทำ แต่ครูคมมีความลับจะบอกครับว่า พูดพูดแล้วเออมันมันดูดีคำนี้นะครับพิสูจน์ด้วยการกระทำสินู่นนั่นต่างๆ แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ คนเราใช้ reptilian brain ในการดำเนินชีวิต คือเราใช้สมองคิดเร็ว ไม่ว่ามีเรื่อง อะไรก็ตามแต่เข้ามาในหัวของเรา step ที่หนึ่งมันจะต้องผ่านสมองคิดเร็วก่อน ถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องหนักๆเครียดๆจริงๆเนี่ยมันค่อยส่งไปให้สมองเหตุผล แต่สมองส่วนนี้มนุษย์จะไม่อยากใช้ครับ มันจะผลักให้สมองเลขาก่อนเป็นอันดับแรกครับ คือสมองคิดเร็ว ซึ่งสมองมนุษย์ส่วนนี้ครับ ถ้าสมมุติว่าคุณเอาฝ่ามือเนี่ยนะครับมาดันที่หน้าผาก คุณจะกลั้นหายใจโดยอัตโนมัติ เพราะว่ามันเป็นสมองเหนื่อยง่าย เพราะงั้นคิดเร็วๆเท่ากับไม่ได้คิด ไม่ได้คิดก็เท่ากับโง่ครับ สมองส่วนนี้มันชอบคิดอะไรก็ตามแต่ที่มันเป็น short term ไม่ใช่ long term คือชอบอะไรก็ตามแต่ง่ายๆ สั้นๆ เร็วๆ ไม่ชอบอะไรก็ตามแต่ที่มันระยะยาวต้องพิสูจน์นานๆ ไม่ชอบ เพราะงั้นเนี่ยการที่เราจะทำให้เราเป็นที่หนึ่งในใจของใครได้นั้น การพิสูจน์ในระยะยาวถามว่าดีไหมมันก็ดีแหละ แต่ในระยะสั้นได้เร็วที่สุด คือการใช้คำพูดครับ ซึ่งได้ผลปุบปับทันใจเดี๋ยวนี้เลยครับ แต่สาเหตุเป็นเพราะการที่เขาหมดรักมันเป็นเพราะ คุณพูดไม่เป็น แต่ใช้การกระทำการพิสูจน์ตัวเองในระยะยาว ให้เขาดู แต่ถ้าคุณสังเกตดีๆเนี่ยครับ อันนี้พูดตรงๆนะนะครับสำหรับเรารู้จักกันมานาน คุณสังเกตไหม คนที่ พูดเป็นส่วนใหญ่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งมากกว่าคนทำงานเก่งแต่พูดไม่เป็น ลูกที่พูดไม่เป็นเนี่ย มักจะได้ทรัพย์สมบัติจากพ่อแม่น้อยกว่า พี่สาวคนโตที่พูดเป็นรู้มากนะครับจะได้สมบัติมากกว่าเสมอครับ เพราะงั้นเนี่ยการเป็นที่หนึ่งในใจของคนมันคือการพูด เออและการพูดอะไรบ้างอะต้องพูดยังไงบ้างครับ หนึ่งจุดหนึ่ง ครับคำพูดในลักษณะของการ พูดสนับสนุนสิ่งที่ชอบ ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องเสมอไป ครูคมเนี่ย เอ่อเป็นที่ปรึกษาคนเป็นหลวงเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ ในช่วง สี่ห้า ปีมานี้เนี่ยคนเป็นหลวงมาปรึกษาครูคมเยอะมากคนเป็นหลวงมักจะบอกแฟนว่า ทำอันนี้สิดี ทำอันนี้ไม่ดี เฮ้ยคุณจะออกไปเที่ยวกับเพื่อนทำไมหรือว่าคุณจะออกไปพบปะสังสรรค์ทำไมหรือว่าคุณจะออกไปข้างนอกทำไมทำไมคุณไม่อยู่ที่บ้านน่ะทำไมคุณไม่รดน้ำไม่รดน้ำต้นไม้ทำไมคุณไม่ทำหนึ่งสองสามสี่ล่ะทำไมคุณไม่ทำเขากำลังบอกว่าทำไมแฟนไม่ทำสิ่งที่ถูกต้อง พูดสนับสนุนสิ่งที่ชอบครับ แล้วคนจะรู้สึกว่าคุณน่ะ เป็นคนที่หายาก เพราะอะไรครับเพราะคนเรามักจะถูกเพื่อนอันนี้สำคัญนะ คนเนี่ยครับมักจะถูกเพื่อนเนี่ยเถียงครับ มักจะถูกพ่อแม่เนี่ยนะครับ สอนหรือแนะนำ โดยความคิดของพ่อแม่ครับมักจะถูกคนรอบข้างเนี่ยหักล้าง ความคิดหรือเป้าหมายครับเวลาที่เอ้ยเขาประกาศเป้าหมายเนี่ยคนอื่นเอ้ยมึงทำได้หรือเปล่าเอ้ยบ้าไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่เว้ยนะครับมันก็จะรู้สึกว่ามันเป็นปม คือไม่ไม่มีใครยอมรับความรู้สึกนึกคิดของตนเอง เพราะงั้นเนี่ย คนเราเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องนี้ครับ คนมักจะหักล้างความคิดของเราอยู่เสมอชีวิตของพวกเราก็เช่นเดียวกันเวลาไปพูดอะไรกับใครก็ตามแต่คนอื่นจะบอกว่าอันนี้ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ทำไมไม่ทำอย่างนั้นทำไมไม่ทำอย่างนี้ มันเป็นปมภายในของทุกคนครับ แต่เวลาที่เราบอกว่าอ๋อสิ่งที่คุณ ชอบเนี่ยฉันสนับสนุน ถ้ามันไม่ได้เป็นเรื่องที่มันเอ่อเป็นเป็นเรื่องร้ายแรงอะไรนะครับแต่ว่ามันเป็นความชอบส่วนตัว ก็สนับสนุนครับ สิ่งนี้เนี่ย มันทำให้คนรู้สึกว่า อันนี้ความลับนะครับ เขาจะรู้สึกว่าเราเกิดมา เพื่อเขา เขาจะรู้สึกว่าเราเนี่ยอยู่ฝ่ายเดียวกันครับ พอเขารู้สึกว่าเฮ้ยเราเกิดมาเพื่อเขาเขารู้สึกว่าเราเราอยู่ฝ่ายเดียวกันเนี่ย อีกฝ่าย จะไม่ตั้งกำแพง หรือมันจะไม่มันมันจะไม่มีอีโก้ขึ้นมา แต่คู่รักที่เริ่มที่จะมีอีโก้กัน มีกำแพงซึ่งกันและกัน คือคุณมักจะบอกว่าทำไมคุณไม่ทำสิ่งที่ถูกต้อง ทำไมคุณคุณถึงไม่ทำแบบนั้นทำไมคุณถึงไม่ทำแบบไม่ใช่วิธีการพูดคือ อ๋อคุณชอบอันนี้เหรอ เดี๋ยวฉันหามาให้เพิ่ม หรือเดี๋ยวฉันหาข้อมูลให้เพิ่มหรือทำอะไรก็ได้ครับที่มันสนับสนุนสิ่งที่เขาชอบครับ เพราะมันจะทำให้คนเริ่มตั้งกำแพงกับคุณและอันนั้นแหละมันเริ่มเป็นจุดเริ่มต้นที่ คนเริ่มอยากเอาชนะคุณมากขึ้น บางคนอยากเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว บางคนอยากเลี้ยงปลามันความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ แต่เรามีคือคู่รักเนี่ยเกิดมาเพื่ออะไรครับ สนับสนุนซึ่งกันและกันไม่ใช่เกิดมาเพื่อที่จะ ห้ำหั่นประหัตประหารถกเถียง กันตลอดเวลา ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย บาทถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับจะแถม สิบสาม จิตวิทยาชนะเกมรักราคา สามพันเก้าร้อย รวมถึง สามสิบเจ็ด เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา สามพันเก้าร้อย นะครับรวมถึง สามสิบเก้า จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่สามราคา สามพันเก้าร้อย มูลค่าทั้งสี่คอร์สเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับโปรพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ ไลน์ แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง ห้า ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ